ครับก็ บทสรุปคร่าวๆนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของลิขสิทธิ์แล้วก็สิทธิประโยชน์นะครับที่แต่ละสโมสรเนี่ยจะได้รับจากการถ่ายทอดในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกก่อนนะครับก็คือตอนนี้ทุกสโมสรเนี่ยเรามองไปด้วยกันว่าการหารายได้เข้าสู่ในเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเนี่ยเรามองไปที่ OTT นะครับหรือว่าการจ่ายเงินเพื่อดูผ่านแพลตฟอร์มนะครับคือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า ทีม ที่เป็นทีมเล็กเนี่ยเราต้องการเม็ดเงินในเรื่องของการถ่ายทอดสดเพื่อมา run สโมสรตลอดทั้งฤดูกาลนะครับรายได้จากลิขสิทธิ์เนี่ยส่วนใหญ่ที่เรามองตอนนี้นะครับก็คือ OTT เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดแคมเปญขึ้นมาว่าจะมีแคมเปญ Save Thai League นะครับก็คือเราอยากจะเชิญชวนนะครับบรรดาแฟนบอลทุกสโมสรนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่รักในฟุตบอลไทยเนี่ยก็ช่วยกันมาสมัครบริการของระบบ OTT นะครับเพื่อทำให้เม็ดเงินรายได้เนี่ยมันจะกระจายเข้ามาสู่ทุกสโมสรโดยตรงนะครับแล้วก็ทำให้ทุกสโมสรเนี่ยสามารถ run ไปได้ตลอดทั้งฤดูกาลแล้วก็เป็นการ run อย่างยั่งยืนในระดับหนึ่งแต่แม้กระทั่งว่าเราจะออกแคมเปญ Save Thai League มาก็ตามนะครับแต่ทุกสโมสรเนี่ยก็พยายามตั้งมั่นในการที่จะพัฒนาตัวสโมสรเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้เล่นหรือเรื่องของสนามแข่งขันหรือว่าเรื่องของแคมเปญต่างๆที่แต่ละสโมสรเนี่ยจะมาใช้เนี่ยเพื่อทำให้สีสันของไทยลีกฤดูกาลนี้ไม่เงียบเหงาแล้วก็มีความสุขกับแฟนบอลของทุกๆสโมสรเพราะเราเชื่อว่าฤดูกาลนี้นะครับถ้าเรามองแต่เรื่องของการเสริมทีมหรือว่าเรื่องของการปรับปรุงแต่ละสโมสรผมเชื่อว่าน่าจะเป็นฤดูกาลที่สนุกนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนคนที่รักในฟุตบอลไทยหรือว่าแฟนคลับแต่ละสโมสรนะครับก็มาช่วยสนับสนุนในระบบ OTT กันด้วยนะครับ ครับผม
ถามนิดนึงครับอันนี้แสดงว่าทางไทยลีกเองก็ได้มีการพูดคุยในการที่ว่าทำแอปเองหรือว่ามีการประสานงานกับ เจ้าไหนพิเศษไหมครับ
เรื่องนี้อาจจะต้องคุยกับเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับก็จะมีคณะทำงานประกอบไปด้วยตัวแทนจาก8สโมสรนะครับก็จะมาทำงานในเรื่องนี้ในเรื่องของโปรแกรมประสานงานกับด้านไทยลีกอย่างใกล้ชิดรวมทั้งแผน B ด้วยนะครับเพื่อทำให้โปรแกรม ในฤดูกาลนี้เนี่ยที่หลายๆคนมองว่าฤดูกาลที่ผ่านมาโปรแกรมของ Big Match ทับกันนะครับเลือกดูไม่ถูกนะครับปีนี้เราก็จะมีการประสานงานกับไทยลีกเพื่อจะทำให้เกม Big Match เนี่ยทุกคนได้มีโอกาสได้ดูอาจจะขยับวันเสาร์ Big Match 1คู่วันอาทิตย์1คู่และอาจจะมีการขยับไปเล่นเกมวันจันทร์หรือว่าเกมวันศุกร์ด้วยนะครับเพื่อให้แฟนบอลไทยเนี่ยได้มีโอกาสเสพฟุตบอลไทยได้อย่างทั่วถึงนะครับ
ก็สรุปว่าเจ้าใหญ่ๆอย่างเช่นทรูหรือ AIS ก็ จะไม่ได้เข้ามาซื้อลิขสิทธิ์
เบื้องต้น กำลังเจรจากันอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ ทาง 16 สโมสรมองว่าเราจะไม่ล็อกไปเจ้าใดเจ้าหนึ่งนะครับเราก็จะถือโอกาสนี้เนี่ยเพื่อจะให้สิทธิ์ ไทยลีกเนี่ยให้ผู้ชมที่ชมไทยลีกเนี่ยได้ดูผ่านหลายแพลตฟอร์มให้มากที่สุดนะครับเราก็ถือโอกาสนี้เนี่ยเพื่อจะเป็นการประชาสัมพันธ์ฟุตบอลไทยให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงการดูถ่ายทอดสดในหลายๆแพลตฟอร์มได้มากที่สุดนะครับเพื่อจะให้ฟุตบอลไทยเนี่ยกลับมาบูมให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ตัวเงินที่จะสนับสนุนสโมสรเนี่ยพอจะกลมๆพอจะได้ไหมว่าจะ ได้สโมสรละเท่าไหร่ไทยลีกหนึ่ง
ก็เรายังไม่ได้เซตไว้นะครับแต่ว่าเราอยากจะหาวิธีการก่อนนะครับถ้าเกิดเราได้รับการร่วมมือจากแฟนบอลไทยทุกๆคนเนี่ยเราเชื่อว่าตัวเลขหรือเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ทุกสโมสรเนี่ยอยู่ได้แล้วก็ช่วยพัฒนาทำให้แต่ละสโมสรเนี่ยมีสีสันมีเม็ดเงินที่จะดึงผู้เล่นมีการพัฒนาเยาวชนหรือว่าปรับปรุงสนามให้มีความน่าสนใจหรือว่าอำนวยความสะดวกให้เป็น sport entertainment ได้ดีกว่าเดิมนะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนฟุตบอลไทยนะแฟนบอลไทยทุกคนนะครับเข้ามาสนับสนุนทุกๆสโมสรด้วยครับ
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับที่จะให้คนมาสนับสนุนครับตอนนี้ ตั้งเป้าไว้
คือ ตัวเลขเนี่ยเรายังกะเกณฑ์ไม่ได้แต่เราอยากได้แฟนคลับของทุกๆสโมสรนะครับอยากให้มาสนับสนุนในระบบ OTT นะครับหรือคนที่ชื่นชอบฟุตบอลไทยหรือคนที่ยังไม่เคยเสพฟุตบอลไทยเนี่ยแต่ว่าอยากจะเข้ามาช่วยฟุตบอลไทยเนี่ยให้เข้ามาสนับสนุนในระบบ OTT นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเม็ดเงินที่ได้มาเนี่ยก็น่าจะทำให้ทุกสโมสรเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับแล้วก็พัฒนาสโมสรในแง่ต่างๆทั้งเรื่องของเยาวชนเรื่องของการซื้อผู้เล่นเข้ามาหรือเรื่องของการปรับปรุง Facility ของตัวสโมสรให้มันน่าเข้ามาชื่นชมฟุตบอลได้มากขึ้นครับผม
พี่แม่ครับขอ ชัดๆนิดนึงครับ แฟนบอลไทยลีกดูไทยลีกได้ทางช่องทางไหนครับ
ก็อาจจะตอนนี้กำลังหารือกันอยู่อาจจะเป็น AIS ก็ได้หรืออาจจะได้ True ด้วยก็ได้นะครับหรืออาจจะมีแพลตฟอร์มอื่นด้วยก็ได้ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการหารืออยู่
อ๋อตอนนี้
นะครับเราอยากจะให้ ฟุตบอลไทยลีกเนี่ยกระจายไปทุกแพลตฟอร์มอยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงฟุตบอลไทยลีกได้มากที่สุดครับ
นั่นหมายถึงว่าอาจจะต้องเสียเงินค่าแพ็กเกจอะไรในการรับชมด้วยไหมครับ
แน่นอนครับเพราะว่าเม็ดเงินที่เข้าถึงการรับชมเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามาให้กับ 16 สโมสรนะครับได้นำมาเป็นรายได้ในการที่จะพัฒนาสโมสรต่อไปครับผม
ใครที่จะเป็นคนไปหา OTT ตรงนี้ครับ
ตอนนี้เราก็ได้รับความกรุณาจากแพนบีนะครับเราก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานร่วมกับทางด้านไทยลีกแล้วก็ผู้แทนจาก 16 สโมสรนะครับช่วยกัน ปรับตารางไทยลีกหรือว่าจะเติมสีสัน ในฟุตบอลไทยลีกที่เรามองว่ามันน่าจะมีแมสคอตกลับมาอีกครั้งหนึ่งไหมหรือจะมีการทำอะไรก็ตามที่ผู้คนเข้ามาดูฟุตบอลเนี่ยได้ความสนุกนอกเหนือจากเกมฟุตบอลสนุกสนุกตลอด 90 นาทีแล้วมันจะมีกิจกรรมอะไรที่เราสามารถเติมได้มากขึ้นหรือว่าสีสันอะไรที่จะเติมได้มากขึ้นเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยดึงดูดทุกคนให้เข้ามาดูฟุตบอลไทยได้มากกว่าเดิมครับ
นั่นหมายความว่าโปรแกรมที่ทางไทยลีกออกมาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับโดยเรายึดโปรแกรมเดิมเป็นหลักนะครับแต่ถามว่าปรับเปลี่ยนในลักษณะไหนการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ดูว่าเราจะพยายามไม่ให้บิ๊กแมตช์เนี่ยมันทับกันในวันเดียวกันนะครับอาจจะมีแมตช์วันศุกร์หรือแมตช์วันจันทร์นะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าถึงฟุตบอลสนุกๆได้มากขึ้นนะครับไม่ทับเวลากัน
เป็นแชมป์ชนแชมป์วันที่5ก่อนเลยครับ ต้องถ่ายช่องไหนบ้างครับ
มีช่องถ่ายแน่นอนอันนี้ต้องขอคุณแชมป์เป็นคนอะไร
PPTV
อันนี้มีช่องถ่ายแน่นอน
PPTV
ครับ เป็นฟรีทีวีครับ
จะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่ครับ เพราะว่าเหลือไม่ถึง1 เดือนแล้วที่จะเปิดฤดูกาล
ก็เร็วๆนี้แหละครับก็ต้องเริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้ช่วงบ่ายก็ต้องเริ่มทำงานแล้วนะครับเพราะว่าเวลามันไล่หลังมาเต็มที่แล้วครับ